สวัสดีครับ ผมบอมบ้านน่าอยู่ขอนแก่นครับ วันนี้ผมจะพามาดูบ้านเดี่ยวครับ สไตล์มินิมอลมูจิ น่ารักมาก ๆ แล้วก็ที่สำคัญครับทำเลทองครับ พิกัดหนองหลุบ ราคาเพียงสองล้านนิดเท่านั้นเองครับ ตามผมมาดูบ้านกันเลยครับ มาครับ ตามมาดูกันครับ อ่า นี่ครับ ห้อง living room ครับ ขนาดกำลังแบบพอดีเลย พอดีมากๆเลยครับ เพราะอะไรครับ โซฟา นะครับ ชั้นวาง โครงการแถมให้ และยังมีชั้นวางทีวีนะครับ เดี๋ยวโครงการนำมาจัดลงให้แบบสวยๆ เข้าครบเซตเลยนะครับ โอเคครับ ห้อง living room เนี่ยผมมองว่าเป็นห้องที่ขนาดกำลังดีครับ เหมาะกับตัวบ้านนะครับ และที่สำคัญดูสิ เห็นไหมมูมินิมอลมูจิขนาดแท้เลยนะครับ และก็ยังมีครับผ้าม่านให้ด้วยนะครับ โอ้โห เยี่ยมเลยนะครับ น่ารักมากๆ เอาละครับ บ้านนะครับ เป็นบ้านเดี่ยวไซส์มินิมอลมูจินะครับ แบบสามห้องนอนสองห้องน้ำ เพราะฉะนั้นห้อง master อยู่ฝั่งซ้ายมือผมนะครับ ตามมาเลยครับ มาดูกัน โอ้ประตูนี่ก็บานไม้นะครับ ลายไม้เพราะว่าเข้ากับสไตล์บ้านนี้เลย โอ้โห เป็นไงครับ โอ้โห ลงเตียงห้าฟุตแบบว่ายังเหลือเห็นไหมครับ สามารถที่จะลงตู้นะฮะ ลงโต๊ะเครื่องแป้งได้นะครับ แล้วก็ลงหรือลงโต๊ะก็ได้นะครับ แน่นอนครับ มูจิก็จะมีหน้าต่างบานกลมให้มันดูเก๋ให้มันดูเข้ากับตัวบ้านและสวยงามนะครับ ส่วนบานหน้าต่างก็สามารถเปิดได้นะครับ มองเห็นส่วนหน้าบ้านได้นะครับ อ่า มีต้นสนญี่ปุ่นให้ด้วย ว้าว เอาละครับ นี่คือห้อง master ครับ และก็แน่นอนครับ นี่ห้องน้ำในตัว ว้าว นะครับ มินิมอลนะครับ ก็คือจะเน้นไปที่สีขาวและลายไม้นั่นเองครับ สวยงามมากๆนะครับ rain shower ตัวใหญ่มีให้ และสุขภัณฑ์ American Standard ครับ อ่า ครับ โอเคครับ มาดูห้องที่สองกันครับ อ้าว ขนาด โอ้โห พอๆกับห้องนอนที่หนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ถือว่ากว้างเลยนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็น layout ที่วางนะครับ ผมว่าเขาวางได้ดีมากๆครับ ฝั่งนี้ก็จะเห็นหน้าต่างหลังบ้านนะครับ แล้วก็หน้าต่างข้างบ้านมันทำให้ดูไม่ไม่อึดอัดนะ ให้มันดูโล่งโปร่ง โอเคครับ ต่อมาครับ มาดูห้องนอนที่สามกันครับ แต่ว่า ว้าวนะครับ กว้างพอๆกับห้องนอนที่สองเลย แต่ว่าทางโครงการก็คือวางเป็นนะครับห้องรับประทานอาหารนะครับมีโต๊ะทานข้าวนะครับ ถือว่ากว้างนะลงตัว และฝั่งอันนี้ก็เป็นฝั่งโรงจอดรถครับนะครับ เดี๋ยวเราค่อยออกไปดูนะว่าจอดรถได้กี่คันมาดูห้องน้ำก่อนนะครับ ห้องน้ำกลางอ้าวโอเคตรงนี้โทษทีอ๋อนะครับ แน่นอนครับ สีขาวตัดกับลายไม้นั่นเองครับ นี่คือห้องน้ำกลางนะครับ กว้างนะ กว้างมาก โอเคครับ ถ้าเราจะออกไปครัวหลังบ้านนะครับ เราออกเป็นประตูด้านข้างตรงนี้นะครับ ซึ่งออกมาโรงรถนั่นเอง อือหือโรงรถเนี่ย ผมมองว่าเขาต่อหลังคาเต็มเลยนะ ผมมอง ผมมองอย่างนี้เลยนะ จอดรถได้ สองถึงสาม คันนะครับ เพราะว่าหน้ารถถ้าถึงตรงนู้นนะ มาตรงนี้หนึ่งคัน สองคัน แล้วหน้าบ้านยังได้อีกนะครับ สองถึงสาม คันได้เลยนะ นะ เพราะฉะนั้นถือว่ากว้างมากเลยครับ มาครับ เรามาดูครัวกันครับ ซึ่งโครงการได้ต่อนะฮะ เป็นครัว built-in หลังบ้านให้แบบนี้ และที่สำคัญโอ้โหตรงนี้ผมชอบมากเลยเมื่อกี้นะ ผมมาลอง test ดูแล้วนะครับ คือ sink เขาเนี่ยครับ ด้วยระบบน้ำเขาดูซะก่อนครับ มีกี่ระบบดูซะก่อนครับ ทั้งหมด สี่ถึงห้า ระบบเลย มาดูมีอะไรบ้างน่าเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็คือสามารถล้างมือได้ แล้วก็นี่ครับ เห็นไหมครับ โอ้โห มีน้ำกระจาย อุ้ยน้ำพุ่ง อุ้ย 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 โอ้โห excuse me โอ้โหนะครับ แล้วก็นี่น้ำสำหรับแบบ เอ่อ ล้าง ล้างผักและผลไม้อะไรได้ด้วยนะครับ โอ้โห น้ำกระจาย <laughs> โอเคครับ แล้วก็บานซิงค์ครับ โอ้โห นะครับ ใช้งานสะดวกสบาย ปูกระเบื้องให้เรียบร้อย อันนี้มันขอบมีเนียมด้วยนะ โอ้โห นี่แข็งแรงมากนะครับ โอเค โอ้ บานซิงค์ใช้งานสะดวกสบาย แล้วก็ยังมีถังเก็บน้ำนะครับ แล้วก็ปั๊มน้ำให้ในงานสุดสบาย หลังบ้านเนี่ยผมว่าเหลือเลย และที่สำคัญโครงการต่อหลังคาปิดให้หมดเลยยาวเลยอ่ะ โอ้โห คือผมว่ามันจบนะ ผมว่ามันคุ้มมากๆครับกับราคาเพียงแค่สองล้าน นิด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 จริงๆ คุณทักมาเลยไม่เหลือไม่กี่หลังครับ เป็นยังไงกันครับ บ้านเดี่ยวสไตล์มูจิแบบ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ราคาเพียง สอง ล้านนิดๆแค่นั้นเอง พิกัดหนองหลุบใกล้สนามบินเพียงแค่ ห้า นาทีนะครับ พร้อมกับเฟอร์นิเจอร์จัดเต็มแบบนี้นะครับ พิกัดตรงนี้คุณห้ามพลาดเลยนะ เพราะผมบอกเลยว่ามีไม่กี่หลังเท่านั้นเอง ให้รีบนะครับ ถ้าคุณอยากได้บ้านหลังนี้คุณรีบทักมาหาเรานะครับ เรื่องสินเชื่อเป็นเรื่องง่ายครับ คุณไม่ต้องกลัวว่าจะกู้ไม่ผ่าน เรามีทีมงานมืออาชีพคอยดูแลคุณทุกขั้นตอนตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงวันโอนครับ อย่าลืมนะครับ อยากได้บ้านนึกถึงเรา บ้านน่าอยู่ขอนแก่น เราพร้อมดูแลคุณครับ